เลยครับต้องบอกว่าบริษัทสยามพิวัตรนะครับก็เป็นเจ้าของสยามพารากอน สยามเซ็นเตอร์นะครับแล้วก็สยามดิสคัฟเวอรี่ด้วยนะครับ ตอนนี้เชิญเก็บภาพเต็มที่เลยนะครับ สุดยอดมากๆเลยนะครับวันนี้
ครับเดี๋ยวขอเวลาสักครู่หนึ่งนะครับช่วงนี้ต้องขอเรียนเชิญเหล่าเซเลบริตี้ด้านหน้าเลยครับ สำหรับนางแบบนายแบบนะครับก็เรียนเชิญนะครับขยับด้านบนเวทีสักนิดหนึ่งครับ เรียนเชิญ เดี๋ยวขอจัดสักครู่หนึ่งนะครับช่วงนี้เลยนะครับขอเชิญเหล่าเซเลบริตี้ครับด้านหน้าเลยถ่ายรูปคู่กับผู้บริหารครับ
ยังไงก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ชั้นหนึ่งนั่นเองครับ
ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงบรรยากาศในการถ่ายรูปนะครับ
สุดยอดมากๆนะครับและงานวันนี้ต้องขอบอกว่าเราสำเร็จกันมากๆนะครับสีสันสดใสครับได้มาดูพลังของเด็กรุ่นใหม่นะครับสยามเซ็นเตอร์ของเรานะครับก็เป็น Center of Fun Center of Fashion นะครับ
โอ้โห นอกจากที่ได้มาช็อปสินค้าที่เรียกว่าเป็นแบรนด์ดังแล้วนะครับ ยังได้มาสนุกสนานกับกิจกรรมมากมายครับว่าจะเป็นในส่วนของ S Club ก็มีด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็มีในส่วนของแฟชั่นโชว์ที่เราจัดบ่อยๆ
ใช่แล้วครับ
ครั้งนะครับกับที่นี่ที่ว่าเป็นศูนย์รวมของแฟชั่นใจกลางเมืองด้วยนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนทุกๆท่านด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นสยามเซ็นเตอร์นะครับ บัตรเครดิตการ์ดซิตี้แบงค์นะครับชูอูเอมูระนะครับแล้วก็สยามพิวัตรด้วยนะครับย้ำอีกทีนึงว่าสยามพิวัตรเนี่ยเป็นเจ้าของนะทั้งสยามพารากอน
นะครับ
สยามเซ็นเตอร์แล้วก็สยามดิสคัฟเวอรี่ด้วยนะครับและตลอด
สยามดิสคัฟเวอรี่ด้วยโอ้โหนะครับ